ปรับเปลี่ยนคู่เอกล่าสุดอาทิตย์ที่ 6 กันยายน 2558 พิกัดน้ำหนัก 118 ปอนด์ ชัยศิริ ศักดิ์นิรันรัตน์ มวยจังหวะเตะต่อย รูปร่างเตี้ยสั้น ถนัดขวา ฝีมือดี ครบเครื่อง เตะซ้ายหน้าได้รวดเร็ว และแม่นยำ เข่าในเหนียวแน่น ล็อกรัดมัดตีดี แข็งแกร่งแข็งแรง ชื่อชั้นกระดูกการผ่านมวยเหนือกว่า ผ่านเบอร์ดีดีมาเยอะ อาวุธมวยคล่องแคล่ว ว่องไว เหลี่ยมมวยดี จะชนะ เก้ากะรัต จิตรเมืองนนท์ มวยจังหวะเตะต่อย รูปร่างสูงยาวกว่า ฝีมือดี ครบเครื่อง คล่องแคล่ว ว่องไว เข่าในเหนียวแน่น มีขวางหน้า ดักแทงดักเสียบ เหลี่ยมเชิงมวยดี อาวุธมวยหลากหลาย แต่ความแข็งแกร่ง ยังมองว่าเป็นรอง โดนหนักๆไม่น่าจะต้านไว้อยู่กระดูกการผ่านมวยเป็นรอง